ฝึกตีกลองไม่กี่ทิปก็ตีเป็นนะวันนี้จะเอาจังหวะกระเดื่องแหละกับจังหวะ snare มารวมกันนะครับ นะเราจะนับ1นับ2 1เหยียบกระเดื่อง2ตี snare ส่วน hi-hat ตีทั้ง snare และก็ตีทั้งกลองพร้อมเอาเริ่มครับ1 2 1 2 1 2 1 2ครับ1ตีกระเดื่อง1เหยียบกระเดื่อง2ตี snare ตีไปเรื่อยๆครับตีไปเรื่อยๆ ตอนที่เด็กเราทะเลาะแล้วก็เลิกกัน ตอนนี้คิดถึงก็จะไม่ทัน วันละเวลาที่ได้ใกล้กัน คิดถึงเสมอตอนที่เดินจับมือเธอเดินกลับบ้านเธอน่าจะเดินสะดุดแล้วเพราะเธอตีตะกุกตะกะ นับด้วยนับด้วย1 2 1 2